ครับเดี๋ยวเรามาเทส ฝาสูบกันครับว่า วาล์วรั่วไหม คลิปก่อนหน้านี้เราเทส ฝาสูบฝั่งไอเสียไปแล้วครับไอเสียจะเป็นข้างล่างนะครับคือที่กากบาทนี่คือรั่วครับรั่วเกือบหมดเลยครับ มีที่ไม่รั่วอยู่หรือพอใช้ได้อยู่มีแค่3ตัวเองครับ ส่วนข้างบนนี้เป็นท่อ วาล์วชุดวาล์วของ ไอดี ครับ ไอดี จะเป็นสีดำดำๆหน่อยครับแล้วก็ใหญ่กว่าไอเสียนะไอเสียจะเล็กกว่าครับเป็นดอกเห็ดเล็กกว่าตัวนี้ใหญ่กว่า เดี๋ยวเรามาเทสกันดูว่าฝั่ง ไอดี จะใช้ได้กี่ตัวครับ ทำการแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ โอเคน้ำหมดแล้วเราขอเติมน้ำแป๊บ ทำการเทเติมน้ำเลยครับ เติมช่อง ไอดี นะครับ ไอเสียเราเทไปแล้ว เติมให้เกือบเต็มเลยครับ ตอนนี้เติมน้ำทุกช่องครับแล้วก็ ทิ้งไว้สักระยะนะครับว่าฝั่งไอ ดี จะมีน้ำไหลออกไหม เดี๋ยวผม จะไม่เสียเวลาเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักเราเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ฝั่ง ไอดี ของฝาสูบตัวนี้จะรั่วกันไหม ครับหลังจากที่เราทิ้งไว้สักพักครับก็เริ่มเห็นอาการมีเริ่มมีน้ำ มาให้เห็นแล้วครับสูบนี้ครับเห็นนะฮะ มองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไฟมาส่องให้ดู เริ่มเห็นน้ำ เป็นตาน้ำไหลมาแล้วครับนี่ครับ เนี่ยน้ำ ก็สูบนี้ก็ รั่วครับกากบาทไว้เลยครับ สูบนี้รั่วแล้ว มีสูบไหนอีกครับ นี่ซึมนิดหน่อยครับ สองข้างเลย ก็ถือว่า ตีเป็นรั่วแล้วกัน ส่วนสูบอื่นมีรั่วไหม รั่ว ซึมครับมันซึม ก็ตีไปรั่วเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเช็คอาการรั่วเบื้องต้น ก็ต้องทำใหม่อยู่ดีครับ ก็เราเช็คครบทุกสูบละทั้ง ไอดี ไอเสียปรากฏว่าก็ได้ตามสภาพแบบนี้ครับ มีใช้ได้อยู่ดีก็สูบ2สูบเดียว โอเคครับก็ฝากคลิปไว้แล้วกันครับเป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับขอบคุณครับ